สวัสดีค่ะ เด็กๆคะและก็ผู้ปกครองที่รักทุกคน วันนี้พบกับครูยายนะคะ ครูยายจะสอนภาษาไทยค่ะวันนี้ ภาษาไทยของครูยาย วันนี้ต้องเริ่มจากสระอาเลยค่ะ เริ่มจากสระแรกเป็นสระพื้นฐาน ซึ่งเด็กๆต้องได้เรียนก่อน อ่า เวลาเราฝึกพูดตอนเด็กๆเราก็ใช้สระอาออกเสียงสระอาขึ้นก่อนนะคะ วันนี้สระอาของครูยาย ครูยายจะบอกพวกหนูว่าสระอานี้เป็นสระเสียงยาว ฟังดูนะคะ เวลาเราออกเสียงอา อา มันจะยาว แต่ถ้าอะ อะ อันนั้นเสียงสั้นค่ะ อันนี้สระอา ยายจะเอามาผสมกับพยัญชนะค่ะ เราเรียนพยัญชนะไปแล้ว วันนี้เราจะเรียนสระอา ประสมกับพยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะต้นตัวแรกที่ยายยกตัวอย่างก็คือ กอไก่ค่ะ เด็กๆคะ กอไก่ กอไก่ ตามมาด้วยสระอา ก็คือกอไก่ประสมกับสระอา กอไก่ผสมสระอา เวลาอ่านให้อ่านออกเสียงกอนะคะ กอ กอ แล้วค่อยอา กอ อา กา นะคะ กอ อา กา คำว่ากานี่มีความหมายสองแบบ สองแบบนะคะ กาหนึ่งเป็นกาใส่น้ำร้อนใส่น้ำนะ แต่กาตัวนี้ที่พวกเด็กๆเห็นในนี้เป็นกาที่บินได้มีชีวิตนะคะ มีสีดำ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไป ยอ อายา ยอก็คือยอยักษ์ เวลาออกเสียงยอยักษ์ จะประสมคำต้องพูดยอตัวเดียว ต้องพูดออกเสียงยอเท่านั้น ยอ อายา ยา มีทั้งยาใช้ภายนอกและยาใช้ภายในนะคะ เด็กๆคะ อ่า ต่อไปค่ะ ตานี่ตาค่ะ ตานี่สวยจังเลยค่ะ ตอ และออกเสียงตอก็ ตอ อา ตา ตาก็มีสองความหมายเด็กๆคะ สองความหมายค่ะ คำว่าตาตัวเดียวออกเสียงเป็นเป็นตาเนี่ย มีสองความหมาย ตาความหมายหนึ่งก็คือ ตาที่เป็นคุณพ่อของแม่เรานะคะ อันนั้นก็ออกเสียงตาเหมือนกัน อ่า แต่ตานี่หมายถึงดวงตา ดวงตาคู่นี้สวยเห็นไหมคะ ตาเอาไว้ดูนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ขา อันนี้ขาผู้ชายแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ขาผู้ชายนี่จะมีกล้าม ขอ ออกเสียงขอก่อน ขอ อา ขา นะคะ ขอ อา ขา ขามีหน้าที่รับน้ำหนักของ เอ่อ ลำตัวของส่วนบน มีหน้าที่ใช้เดินนะคะ เดิน วิ่ง รับน้ำหนัก นี่คือความหมายของคำว่าขาค่ะ อ่า ตัวต่อไปค่ะ อ่ะ ยายทบทวนนะคะนิดนึงค่ะสระอาเป็นสระเสียงยาวนะคะ เวลาใช้ให้ใช้เขียนตามหลังพยัญชนะต้นเท่านั้นนะคะวันนี้หวังว่าพวกเด็กๆของครูยายทุกคนคงเข้าใจในการออกเสียงสระอาและก็การใช้สระอาให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ